สวัสดีขอนแก่น ไม่นึกว่าขอนแก่นจะมีมุมถนนแบบนี้เลย อันนี้เป็นเส้นจากตัวน้ำพองเก่านะครับ มาที่บ้านกุดดูนะครับ ฟิลบรรยากาศเหมือนแบบ ถนน วิ่งผ่าน เขาผ่านป่าอะไรอย่างเงี้ย เมื่อตะกี้นะครับไม่ใช่อันนี้ ลูกคำมรดกของแผ่นดิน ต้นมะเดื่อกวาง อายุประมาณ 260-270 ปี มีขนาดเส้นรอบวง 6.35 เมตร และมีความสูงประมาณ 50 เมตร เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่ป่าชุมชนบ้านหัวบึง หรือชาวบ้านเรียกว่าป่าดอนดงคำ ซึ่งพื้นที่เป็นป่าดั้งเดิมของบ้านหัวบึงอยู่ที่ หมู่ที่ 9 ตำบลทรายมูล อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เดิมหมู่บ้านหัวบึงตั้งขึ้นเมื่อปี 2438 โดยมีผู้คนอพยพมาจากสองหมู่บ้านคือบ้านโคกล่ามกับบ้านขามเรียน หลวงปู่ศรีทนกิติปัญโยซึ่งเป็นพระที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือเป็นผู้นำ ในการอพยพทั้งสองหมู่บ้านมาอยู่ที่ริมหนองบึง ตั้งชื่อหมู่บ้านใหม่เป็นบ้านหัวบึงและสั่งห้ามมิให้ตัดโค่นทำลาย ต้นไม้ทุกชนิดในป่าชุมชน หากใครตัดโค่นทำลายจะมีอันเป็นไป ป่าชุมชนผืนนี้อุดมสมบูรณ์เป็นที่ตั้งของต้นมะเดื่อกวางและต้นไม้นานาชาติมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ต้นมะเดื่อกวางยักษ์ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู นะครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องไหว้ขออนุญาตก่อน โครงการป่าชุมชนบ้านหัวบึง เส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติ ป่าชุมชนบ้านหัวบึงหมู่ 9 เส้นทางศึกษาธรรมชาติ โครงการปรับภูมิทัศน์ บ่อน้ำแร่ นี่ไงบ่อน้ำแร่ นี่ครับทุกคน ห้ามลงเล่นน้ำในบ่อนี้เด็ดขาด บ่อน้ำแร่ในป่าชุมชนบ้านหัวบึงนะครับ น้ำแร่ธรรมชาติ เป็นป่ากว้างมากเลยนะครับ ป่าชุมชน เป็นอะไรที่ดีมากเลยเนี่ย แต่ทำไมคุ้นๆจังวะ ทำไมคุ้นๆเหมือนเคยมาจัง นี่เขาล็อกกุญแจไว้เขาไม่ได้ วันนี้เราไม่ได้เข้าไปดู เดี๋ยวเราไปดู ต้นนี้ก่อน ต้นไม้ใหญ่มาก เริ่ม ยางนาประดู่กระบกมะพอกตะเคียน ตะแบกพยุงคง นี่ ต้นนี้ต้นอะไร ต้นนี้ก็ใหญ่แล้วนะ ต้นสัก ดีนะที่ ถนนไม่เสร็จ ทางเข้าไม่เสร็จ ก็เลย โอ้ย มีสะพาน ทุกคนมันดีมากเลย ไม่นึกว่าขอนแก่นจะมี ป่าชุมชน ว้าวทุกคน มันดีมากเลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปต่อนะครับ ไม่ได้เอาขากล้องมา ถือ มือเดียวสั้นๆเดี๋ยวทุกคนมุมดีมากเลย ถ่ายไว้ดิ้งได้เลยนะโอ้ยฝนมา เรายังไม่ถึงต้นมะเดื่อเลยเนี่ย เราต้อง รีบเดิน ไม่รู้ว่าต้องเข้าไปลึกขนาดไหนเพราะว่าไม่มีป้ายบอก เฮ้ยมันเข้าได้จริงเนี่ย ทุกคน สงสัยเราจะไม่ได้เข้าแล้วนะครับ เพราะว่าดูทางเข้า พลาดแล้วทุกคนเราเข้าไม่ได้แล้วนะครับ มันจะ ไป มันไม่มีทางเดินนะทุกคน เราคงจะได้ไม่ได้เข้าไปแล้วนะ ฝนจะตกแล้วทุกคนดังนั้นคลิปนี้อดดูต้นมะเดื่อนะครับ ที่ เพราะงั้น ไว้รอบหน้า หน้าแล้ง น่าจะ มาดูได้ฝนจะตกแล้ว นะครับ ใครอยากถ่ายรูปนะ มาดูบ่อน้ำแร่ก็มาได้ที่บ้านหัวบึง อำเภอน้ำพองนะครับเข้าจากถนนเส้นเมนที่มาจากตัวน้ำพอง อาจจะไปพระราชขามแก่นนะ เข้ามาแค่นิดเดียว500 เมตร อยู่ทางด้านขวามือนะครับข้างหน้าจะเป็น เหมือนเป็นศาลาแล้วก็ มีศาลนะครับ ทางเดินเข้ามาตรงบ่อน้ำแร่ก็ ไม่ได้เดินลำบากนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นทางน้ำผ่านเขาก็เลยทำ สะพาน มีรอย น้ำ รอยน้ำไหล เพราะเขตน้ำพองมันอยู่ใกล้ ลำน้ำพองนะครับดังนั้นก็จะมี น้ำที่ล้นจากตลิ่ง ไหลเข้ามา บางพื้นที่ ก็เป็นปกติของ ตัวอำเภอหรือว่าตัวหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ลำน้ำ นะครับ เราต้องรีบออกไปแล้วฝนตก โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ โบ๊ะบ๊ะ เที่ยวโบ๊ะบ๊ะเที่ยวจริงๆนะครับ มาธุระ ก็ได้คลิปมาฝาก ทุกคน โอเค ขอบคุณครับ